สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการแชร์ดินปลูกผักสำหรับพืชกินหัวนะคะ ได้แก่แครอท มันฝรั่ง มันหวาน แล้วก็แรดิช หัวผักกาดค่ะ เพื่อให้ไม่เสียเวลาไปติดตามรับชมกันค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ จากสูตรที่ก้อยให้ไปในการผสมดินปลูกแต่ละสูตรจะเน้นตามประเภทของผักที่เราจะปลูกนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้ก็จะเป็นพืชกินหัว ซึ่งพืชกินหัวเนี่ยเขาจะต้องมีการระบายน้ำที่ดีมากๆ ฉะนั้นก้อยก็จะใส่พวกทรายก่อสร้างค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าสูตรอื่นนั่นเอง แล้วก็เปลือกไข่ที่ใส่เราควรจะเป็นเปลือกไข่บดละเอียด ซึ่งจะทำให้ดินนะคะมีแร่ธาตุแคลเซียมมากขึ้น ต้นไม้แข็งแรงขึ้น การบดเปลือกไข่ให้ละเอียดนั้นจะช่วยทำให้หัวผักที่งอกออกมาสวยสมบูรณ์ไม่บูดไม่เบี้ยวค่ะ การปลูกพืชกินหัวจะเน้นที่สุดก็คือหัวของผัก เราไม่ควรมีเศษกิ่งไม้ เศษหิน เศษดินที่มีขนาดใหญ่ ก้อนใหญ่ๆ ลงไปในดิน เพราะว่าจะทำให้หัวผักนั้นบูดเบี้ยวไม่สวยงามได้ การผสมดินปลูกในขั้นตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าผักจะงามก็ด้วยดินปลูกที่ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจวัสดุในการผสมดินกันค่ะ เริ่มจากขั้นแรกเลยนะคะ ในการผสมดินปลูก เราก็จะต้องนำดินจากท้องไร่ท้องนา ดินร่วนธรรมดาของเราที่มีตามสวนเนี่ยแหละค่ะ เอามาตากแดดไว้ 7 วัน เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคในดิน เช่น ตัวอ่อนของเพลี้ย เชื้อราในดิน ให้ตายให้เรียบร้อยนะคะ โดยใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ค่ะ ถ้าไม่มีดินท้องนาท้องไร่นะคะ สามารถใช้ดินถุงมาผสมได้ แต่ขั้นตอนในการผสมก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่วิธีการนี้ค่ะ ก้อยขออนุญาตยกไปอีกคลิปหนึ่งค่ะ ลักษณะของดินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และนอกจากดินท้องนาหรือดินทั่วไปแล้ว ก็ยังมีดินอีก2ชนิดค่ะ นั่นก็คือ ดินใบก้ามปู แล้วก็ดินขุยไผ่ ดินใบก้ามปูจะมีความโปร่งระบายน้ำและอากาศได้ดี แร่ธาตุอาหารสูง ส่วนดินขุยไผ่จะสีเข้มจับตัวเป็นก้อน แต่แตกร่วนง่าย เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมากกว่าดินปกติทั่วไป ดิน2ชนิดนี้ถ้านำมาใช้ในการผสมดินในการปลูกผักสวนครัว ให้ลดส่วนของปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์อื่นๆลงค่ะ ลักษณะของดินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแกลบหรือว่าขุยมะพร้าว แกลบที่เราใช้ควรจะเป็นแกลบเก่าค่ะ ซึ่งวิธีทำแกลบเก่าเดี๋ยวก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่าง ขอแยกเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ หน้าตาของแกลบและขุยมะพร้าวก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปค่ะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเปลือกไข่บดละเอียดค่ะ เปลือกไข่ที่เราได้จากห้องครัวนำมาตากแดดไว้ 3-4 แดดแล้วทำการบดละเอียด ไว้ใส่ในกระถางต้นไม้หรือว่าในดินค่ะ ทำให้พืชแข็งแรงมากๆเลย วิธีการก็จะแปะไว้ในลิงก์ด้านบนหรือว่าในกล่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ ลักษณะเปลือกไข่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทรายก่อสร้าง ทรายก่อสร้างสามารถซื้อได้ตามร้านก่อสร้างทั่วไปค่ะ ถุงละ 20-30 บาท ไม่ควรใช้ทรายจากทะเลนะคะ เพราะว่าจะมีเกลือและความเค็มทำให้ต้นไม้นั้นตายได้ ควรใช้ทรายแม่น้ำหรือว่าทรายก่อสร้างโดยตรงค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นปูนขาวค่ะ ปูนขาวจะเป็นปูนขาวสำหรับปรับพื้นที่ดินของเกษตรนะคะ ไม่ใช่ปูนขาวสำหรับก่อสร้างคนละชนิดกัน หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปค่ะ ถุงละประมาณ 30 กว่าบาท ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสำคัญสุดท้ายก็จะเป็นหัวใจหลักเลยค่ะ นั่นก็คือปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้หมู ขี้ไก่ มูลไส้เดือน มูลค้างคาว ต่างๆ นานาเลยที่สำหรับบำรุงต้นไม้ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปหรือเพื่อนๆจะทำเองก็ได้ ซึ่งก็มีคลิปการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขยะสดหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวจะแปะไว้ในกล่องละเอียดด้านล่างหรือว่าด้านบนนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน สามารถใช้ปลูกผักได้ผลผลิตดีมาก แต่ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็สามารถเก็บไว้ในกระสอบ ไว้ในที่เก็บนะคะ สามารถใช้ได้นานเลยค่ะ การปลูกผักสูตรที่ก้อยแชร์นี้ก็สามารถปลูกผักได้จริง อย่างที่ก้อยทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูหลายๆคลิปอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยค่ะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามลงไปในกล่องรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ก้อยจะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ การดูข้อมูลแล้วก็ลิงก์ในกล่องรายละเอียดดูง่ายๆนะคะ บริเวณด้านข้างของชื่อของคลิปจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆให้เรากดเข้าไปค่ะ จากนั้นก็สามารถเลื่อนดูข้อมูลที่อยู่ในกล่องรายละเอียดทั้งหมดได้เลย แบบนี้นะคะ นอกจากลิงก์วิดีโอต่างๆแล้วยังมีข้อมูลในการติดต่ออีกมากมายเลย เช่น Facebook IG รวมถึงแฟนเพจด้วยค่ะ ก็ยินดีแชร์ประสบการณ์ร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ